สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่9เดือน5วันอังคารเนาะจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่8วันจันทร์จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันจันทร์กันก่อนเนาะ วันจันทร์นี่ ขอสรุปเอานีวีก่อนละกันเนาะจ้าสำหรับนีวีถ่ายแอดจอยจำบ่ผิดเนาะ เข้าไปที่เด่น2วิ่งรูด2เด่น3วิ่งรูด3จ้าสำหรับนีวีจับคู่เข้าไปที่1331เด่น2วิ่งรูด2ถ่ายจำบ่ผิดน่าสิเข้า21หรือว่า12ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าสำหรับเด่น2วิ่งรูด2จับคู่บ่เข้ามา เข้าเด่น2วิ่งรูด2เนาะจ้าจับคู่เข้า3113แล้วก็เด่น3วิ่งรูด3แล้วก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ นำไปเป็นแนวทางของนีวีอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับนีวีบางวันแอดจอยกะถ้าจำได้กะ สรุปผลให้ถ้าเมื่อได้จำบ่ได้อันนี้กะบ่ได้สรุปให้สำหรับนิเคอิรอบปกติของเฮาจ้า3กับ2วิ่งรูดพ้นของรอบเช้าบนนี่รูดไปเนาะจาก968 2ตัวล่างออก27จับคู่เข้ากันไปตรงๆรอบเช้า รอบปกติสำหรับนิเคอิรอบเช้านะจะ27มาตรงๆจ้า เด่น2วิ่งรูด2ของเฮา มาจ้า สำหรับรอบบ่ายอยู่ที่2กับ0วิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายบนรูดไปเนาะจ้าโอ้โหเมื่อนี้ได้ชนกันเบิ่นอยู่8เบิ่นอยู่2 2ชนกันรอบเช้ารอบบ่ายเบิ่นมา8 8เนาะ2ตัวล่างรอบบ่าย07 07กับจับคู่เขากันไปตรงๆรอบบ่าย2ตัวล่าง07จ้าโอ้โหสุดปัง สวยงามพระรามเก้าจะมากันแบบตรงๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ2สำหรับ นิเคอิเนาะจ้า โอเคสำหรับผลสรุปหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันจันทร์วันที่8กะ เกินคาดเนาะจ้ะสายหุ้นของเฮาก็ถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปเนาะ เกินคาดเกินต้านเกินทะลุทุกอย่างที่ มีบนเพดานเนาะจากยินดีกับสายหุ้นด้วยเนาะจากยินดีกับคนติดตามแนวทางกับแอดจอยเนาะจากยินดีกับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่ ตามแนวทางนิเคอิจ้าโอ้โหถือว่า สุดปังกันเลยทีเดียวจะสำหรับนิเคอิเราจะหยุดกันไปรายวันแต่ว่าเมื่อนี้ก็ถือว่ามาตามนัดมาตามสูตรอยู่เนาะวันที่8เด้งๆกันเลยทีเดียวเนี่ยตรงๆจะรอบเช้ารอบบ่ายอ่ะเดี๋ยวมาตามต่อรุ่นต่อครับ นิเคอิของวันที่9กันเลยเนาะจ้า ตามต่อรุ่นต่อจ้าก่อนสิไปรับชมนิเคอิของวันที่9เนาะจ้ะกะ อันนี้ก็ฝากคำเตือนไว้นิดหนึ่งเนาะจากคำเตือนแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเลขมีเขามีรุดทุกวันเนาะผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า แนวทางปังๆขนาดนี้เนาะจ้าสำหรับสายหุ้นของเฮากะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง FC ที่ เขามารับชมใหม่ๆกะฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้าบ่ว่าสิเป็นห้างเซงนิเค ลาวพัฒนาฮานอยรัฐบาลไทยเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่6 กับ 4รอบเช้าจ้า เด่น6วิ่งรูด6จับคู่มี60 62 67 69 61เมื่อวานนี่ออก68ไปแล้วเนาะ สำหรับเด่น4วิ่งรูด4จะจับคู่มี42เข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้ะหรือว่าพี่น้อง FC ท่านใดถ้าบ่เข้าใจมองใดก็สามารถ รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะแนวทางของแอดจอยมีให้รับชม ย้อนหลังได้เนาะ ก็มีวันที่บ่งบอกเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะถ้าบ่เข้าใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะหรือว่ามีคำถามใดก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะจ้ะ49 46คู่เด่นจ้ะ สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่7 กับ 9เด่น7วิ่งรูด7จับคู่มี71 76 78 79 70สำหรับเด่น7วิ่งรูด7รอบบ่ายนี่เมื่อวานนี่ออก2772รอบเช้าเนาะจ้ะ7007เมื่อวานก็ออกไปแล้วเนาะ สำหรับเด่น9วิ่งรูด9นี่มี92 90 96 98 91จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางค่ะอย่าลืมกลับด้วยเนาะจ้า ตัวเด่นตัวเน้นรอบบ่ายเน้นอยู่ที่78กับ71 92 98สำหรับรอบเช้าจะเน้นอยู่ที่48 48กับ46 61 62จ้า ตามต่อรุ่นต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่9เดือน9เนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าอันนี้ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ สำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า